มีน้องๆคนไหนที่จำได้บ้างคะว่า map ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาแจกทรงผมไป ซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นสีที่ 3 แล้วนะคะ จะเป็นผมสั้นสีบลอนด์นะคะน้องที่เป็นหมวกสีขาวชมพูแบบนี้บอกเลยว่ามันน่ารักมากๆ เขาแจกเพียงแค่ 2,500 ชิ้นและเพิ่งมาแจกเลย ของลดไปนิดเดียวเองค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลย พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม เราไปดูกันค่ะว่าครั้งนี้ใช้กี่ point และเมื่อน้องๆเข้ามาเนี่ยน้องๆน่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะคะว่ามันมีของมาแล้วนะคะ ซึ่งชานมไข่มุกกับทรงผมอันเก่าเนี่ยมันได้หมดไปแล้วเรียบร้อยค่ะ หากน้องๆคนไหนนะคะที่ยืน AFK ไว้เก็บ point ไว้เนี่ยบอกเลยว่าชิ้นนี้สบายมาก แต่บอกเลยนะคะว่าชิ้นนี้ใช้เวลาเยอะกว่าครั้งที่แล้วมากๆเลยนะคะน้องๆอาจจะเหมือนยากนิดนึงแต่มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าต้องใช้ point เท่าไหร่ ให้น้องๆนะคะ เดินมาที่กระดานตรงนี้นะคะน้องๆจะเห็นว่าทรงผมอันนี้นะคะจะต้องใช้ point ของเราทั้งหมดในการยืน AFK ทั้งหมด 1,100 point ค่ะน้องๆสามารถเช็คได้นะคะ ด้านขวามือว่าตัวเองมี point เท่าไหร่แล้วนะคะซึ่งพี่แป้งขาดไปนิดนึง ซึ่ง 1,100 point เนี่ยใช้เวลาประมาณ 18 ชั่วโมงนะคะน้องๆ 18 ชั่วโมงกับอีก 30 นาทีนะคะ เกือบ 19 ชั่วโมงนั่นเอง ซึ่งใครว่านะคะก็สามารถมายืน AFK ได้บอกเลยว่าชิ้นนี้ค่อนข้างที่จะโหดค่ะ เพราะมีคนนะคะชอบมายืน AFK ไว้เยอะๆนะคะ เก็บ point ไว้ เขาก็เลยปรับให้ point เนี่ยต้องใช้เยอะนิดนึงนะ ใครได้แล้วก็กดปุ่มสีเหลืองได้เลย